ไอ้หนู เพลงมึงจะบิ้วไปไหน มาเก็บค่าแผงไว้ได้มาลบ อีกก็เหมือนกัน ทำอะไรกับโทรศัพท์น่ะร้องไห้มา
คลิปมันเต้าครับเจ๊
เปิดประตู อ้าวเฮ้ยยังไงกันตายตายตายไม่ต้องแล้วเรื่องความสะอาดบอกกี่ครั้งกี่หนแล้วพวกเธอนะเตรียมไว้เลยนะค่าเช่าแผงอ่ะเดี๋ยวฉันจะมาจัดการฉันเตือนแล้วนะแล้วนี่อะไรเศษดินอะไรเนี่ยฉันบอกกี่ครั้งแล้วว่าทำให้มันสะอาดกว่านี้ไม่รู้เรื่องเลยแม่งายไม่ต้อยไหนค่าเช่าแผงฉัน ไม่ต้องมาทำตาน่าสงสารเลยเร็วๆไม่ต้องมาทำหน้าแบบนี้ ไอ้ออสค่าเช่าแผงอยู่ไหน ค้างมากี่วันแล้วเนี่ยฮะบอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้ค้างจะให้หรือไม่ให้อยากตายใช่ไหม ขอบใจ แล้วค่าเช่าล่ะ แค่เนี้ย ฉันบอกแล้วใช่ไหมอยากขายต่อไปที่เนี่ยอยากขายต่อไปเลย
ไม่มีอะไรเจ๊ เจ๊อย่าเลยเจ๊ เฮ้ยเจ๊เจ๊อย่าไปนะ
เห็นแล้วขึ้นรัว
ไม่ด่าได้ไงวะ
ยกให้หมดเนี่ยเอาให้หมดเลยเนี่ยแล้วกลับมาเอาที่เหลือเนี่ย3-4 ถาดเนี่ย เอาไปทางนี้ตามไม่มาไปทางนี้ทางนี้เดินมา
ขยะสังคมกดขี่คนจนคนถูกประณาม
ไร้มนุษยธรรม
ป่าเถื่อนที่สุด
กำลังพันแน่
ขอสาบแช่ง
เจ๊ง
เกลียดมันเกลียดเกลียดเกลียด
เกลียด
เฮ้ย เจ๊ดังแล้วว่ะ3 วันล้านวิว
ทำอะไรกันสองคน วันวันไม่เคยทำงานที่มันมีประโยชน์เลยนะและเลิกเล่นได้ทีได้ไหมโทรศัพท์เนี่ยเอามานี่ดิ ไม่รู้วุ่นวายอะไรกับมันนักหนาไอ้โทรศัพท์พวก
เอาไงดีเจ๊
ทำทุกอย่างเหมือนเดิม
เก็บค่าเช่าเท่าเดิม
เอาจ่ายเกินมานี่ อยากจะขายต่อไหมอยากจะอยู่ต่อไหมตลาดเนี้ย ฉันบอกกี่ครั้งเรื่องกงตาชั่งเนี่ย
รักษาความเป็นธรรมเหมือนเดิม
ขอโทษลูกค้าเลย มาทางนี้เอาไปทางนี้เลยเร็วๆเดินมา
เธอดูสินวดเข้าดูแลพวกเขาเหมือนเดิม
ต้องสัมผัสนายกให้หมดเลย
ขอบคุณมากเลยเจ๊
ช่วยเหลือพวกเขาเหมือนเดิม
เจ๊เหมาเอง ไม่เป็นไรช่วยๆกัน
ว่าไงเราขายไม่ดีเลยเหรอ ไปขายตลาดฉันไหมยังมีแผงว่างอยู่นะไปไหมล่ะ
ช่วยให้เขามีที่ทำกินเหมือนเดิม
ทำทุกอย่าง
เหมือนเดิม
ค่าเช่าไอ้ออส นึกว่าฉันลืมหรือไง ไอ้นั่นอะไรน่ะถังอะไรน่ะฉันบอกกี่หนแล้วถังขยะอย่ามาไว้หน้าร้าน ไม่นี่ก็เหมือนกัน